สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ กับ makeup ลุคนี้ค่ะ เป็นลุคที่ดูเยอะขึ้นมานิดนึงกว่า natural look หรือว่า everyday look หรือว่าลุคไปข้างนอกแบบชิลๆนะคะ วันนี้แต่งตาโดยใช้ palette นี้ของ Maybelline ก็ยังไงลองดูว่า palette นี้ create ออกมาให้ได้เป็นลุคนี้ทำยังไง ไปติดตามชมกันค่ะ เช็ดโทนเนอร์ลง moisture เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ ต้องบอกไว้เลยว่าสีที่หนูนาเอามาใช้เลือกสีที่ peak ที่สุด 2 สีมาเป็น combination กัน ก็จะต้องมาลงผิวหน้าให้แน่นนิดนึงนะคะ วันนี้ใช้ Healthy Mix ของ Bourjois นะคะ หนูนาจะไม่ค่อยมีรองพื้นสีตัวเองเท่าไหร่ รู้สึกว่าผิวหน้ายังไม่โอเค เพราะฉะนั้น conceal รอยกระรอยต่างๆก่อนนะคะอันนี้ใช้ของมูจิไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าเขาใช้ง่ายเพราะว่ามัน undertone เหลือง สามารถปกปิดได้ระดับหนึ่ง เอาเป็นว่าตอนนี้รอยสิวรอยต่างๆ โอเคแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่โอเคนะตอนนี้คือความดำใต้ตา <laughs> คือจุดไฮไลท์ละกัน เรียกง่ายๆ ใช้มือ tap นะคะ บริเวณใต้ตาเนี่ยค่อนข้าง sensitive มาก โอเคณตอนนี้งานผิวทุกอย่างเนียนกริบแล้ว ยังไม่จบ 24 karat ต้องมีอะไรดีกว่านี้ ต้องมา contour กันนิดนึง คือทำไมจะต้องหันไปหันมาอย่างนี้ ตรงนี้เราแอบมีกระจกเล็กๆไง เอาไว้ส่อง ต่อมาเซตด้วยแป้ง วันนี้เราจะใช้แป้งซีจานในการเซตทุกสิ่งอย่าง เป็น limited edition Beauty and the Beast เราต้องเซตใต้ตาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเคาะออกนะคะ เซตแป้งเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ ถ้าเกิดสมมติเราปล่อยให้รองพื้นทิ้งไว้นานนะคะ แล้วเราให้น้ำมันจากรูขุมขนออกมาแล้ว แล้วเราเซตแป้งโอกาสเป็นคราบนี่สูงมาก bronzing หน้าก่อน วันนี้ใช้ NY Maybelline เบอร์ 01 เนื้อของเขาอ่ะจะค่อนข้างเป็นสีส้ม สีส้มเวลาเอาไป contour เนี่ย มันจะทำให้หน้าเป็นปืดแต่งหน้า 24 คารัตของเราเนี่ย ทุกอย่างต้องชัด bronzer ชัด แก้มชัด ปากชัด ชัดทุกอย่าง เราจะมาเน้นที่ตาเป็นหลัก ด้วย structure ของหน้ามันทำให้เป็นแบบเบอร์เบอร์เหมือนเกาหลี มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ขอบคิ้วก็จะใช้แปรงหัวตัด แล้วแต่ถนัดนะ บางคนอาจจะจบด้วยการที่ใช้แค่ดินสออย่างเดียวก็ได้ แต่คือหนูนาไม่ได้ไง มันจะมีแบบความเป็นแบบเหลี่ยมๆ เป็น arch ตรงนี้นิดนึง แต่อันนี้ก็จะแบบมนๆอะไรอย่างเงี้ย เวลามองคนก็จะแบบ ขึ้นนิดนึง ต่อมาเรียกว่านางเอกหรือพระเอกดีของคลิปนี้นะคะ Maybelline เขาจะมีเซตเป็น palette แบบนี้ออกมา character ของแต่ละอันมันก็จะบ่งบอกความเป็นตัวตนชัดเจน อันสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความฟุ้งฟิ้งหน่อย อันที่จะเป็นนูดก็สามารถ everyday look ได้ โอเค เรามาเริ่มที่สีม่วงกันก่อน หนูนาจะลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เนื้อสีของ palette เนี้ย pigment ดีมาก ดูดิ คือหนูนาลงแพ็กสีขึ้นมาประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ก็จะได้แบบความเป็นม่วงที่ดูดิ ม่วงม่วง blend เพื่ออะไร เพื่อให้เนื้อสีมันเสมอกัน เพราะมันเป็นสีเข้มเนี่ย ถ้าสีอ่อนเนี่ย การ blend ตรงกลางอาจจะไม่ต้อง concern มากนะคะ ขอจิ้มสีน้ำตาลจี๊ดหนึ่งจี๊ดเดียวเท่านั้นนะ บอกเลยว่าสีน้ำตาล pigment ดีมาก ทำบล็อกตาขึ้นนิดนึง กระบอกตาขึ้นนิดนึง เพื่อให้มันแบบไม่ใช่ม่วงที่เอะอะม่วงขึ้นมาอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บเราจะมาใช้สีทอง สีทอง เดี๋ยวจะแตะความเป็นทองให้ดู ดูทอง ดูทองของเขาจ้า ทองแบบทองจริงจังอะฉันจะฟาดไปที่หัวตาเลย แต่กลัวว่ามันจะไม่ติด ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นแบบสเปรย์ของ NYX นะคะ ฉีดให้แบบพู่กันมันเปียกนิดนึง ปิดทองกลางตา มันเป็นสีทองที่แบบทองจริงจังอะรู้เรื่องนะ ทาลงไปแล้วเอาสีทองอะไว้อย่างเงี้ยหุยสวยมากแน่นอน สีอ่อนๆทุกอย่างเนี่ยนะ ลงเป็น base ทั้งเปลือกตา เหมือนที่สีม่วงทั้งเปลือกตา แล้วก็คัดด้วยสีน้ำตาลสวย พอแปะหัวตา ก็จะมีความเป็นแบบประกายวาวๆ เห็นไหม อันนี้คือถือว่าเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะ เดี๋ยวยังไงหนูนาขอไปทำอีกหนึ่งข้างก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาติดขนตากัน ค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูนาก็ไปทำการเติมใหม่ข้างหนึ่งให้เหมือนกันแล้วนะคะ แล้วก็ติดขนตาเบอร์แบบไม่ต้องเวอร์มาก เพราะว่าเราอยากที่จะโชว์งานตรงนี้ว่ามันจะแบบมีเหลือบๆสีทองทอง แล้วก็ปัดขนตาล่างมานะคะ ณ ตอนนี้ finishing ด้วย highlight contour ต่างๆ ก็จะใช้ของ Wet n Wild นะคะ ไฮไลท์ตรงนี้นิดนึง ตรงจมูก ตรงคางนิดนึง ปัดแก้ม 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 วันนี้จะใช้ Tarte โอเค เราก็จะมาเพิ่มสีแก้มนิดนึง เห็นไหม ดูมีสีขึ้นมาเลย สีนี้ที่จะแบบเป็นไฮไลท์กับ bronzing นะคะ ก็จะมาลงแบบเบาๆ ตรงนี้ เห็นไหม หันซ้าย หันขวา ให้มันพอมีแบบความวาวๆนวลๆ แค่นี้พอ เห็นไหม glow glow มีมิติ มีมิตินิดนึง ปากวันนี้ค่ะ Smashbox ค่ะ ก็จะรู้สึก happy กับสีนี้มาก ชอบความเป็นอิฐมวลเบาของนาง ไม่ใช่เป็นแบบสีอิฐอิฐอะไรอย่างนี้ อ่ะ ฉันจะมาผสมกับ ของ Shiseido นะคะ ก็จะมาละเลงลงให้ทั้งปากเลย เป็นการเบรกสี จริงๆ สีมันเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันจะมีความเป็นแบบนูดเบาๆ เราก็จะมาระบายผสมสีหนูน่าชอบอะผสมสี ไม่สะใจว่ะ เปลี่ยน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  Honey Love ของ MAC Texture ของเนื้อสีไม่เหมือนกันนะคะ ถึงสีออกมาเหมือนกัน บางทีผสมไปก็ไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหมเอามาเบรกหน่อย มันก็จะมีความเนี่ยโน้ตขึ้นมานิดนึง ก็ถือว่าอันนี้เป็น finish look นะคะของ 24 karat nudes palette นี้นะคะ เรามาสรุปกันนิดนึง มีทั้งหมด 3 matte และทั้งหมดคือเป็น shimmer หมดเลย เพราะฉะนั้นก็จับคู่ดีๆแล้วกัน อย่างน้อยเขาก็จะมีน้ำตาล matte ให้เราเอาไว้ขัดเบ้า แต่ต้องเบามือ เพราะมันเป็นน้ำตาลที่เข้ม dark choc อะแล้วก็ชอบความฟรุ้งฟริ้งของ 2 3 4 นี้ เอาไว้แบบลงหัวตาได้นะคะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับลุคนี้ค่ะ ที่เอา 24 karat nudes นะคะมา create เป็นลุคนะคะ อยากที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่าสีแรงๆ 2 สีที่นาเอามาแต่งที่ตาเนี่ย สีม่วงกับสีทอง ถือว่า happy กับ palette นี้นะคะ หนูนารู้สึกว่าหนูนาชอบเนื้อสีของเขามากที่สุดกว่าทุก palette ที่ผ่านมานะ ถ้าเกิดใครไม่กล้าเล่นสีแรงๆ สีอ่อนๆ ก็เอามาแบบไฮไลท์หัวตาได้ทุกลุคเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ รู้สึกสนุกมากกับการที่แบบคิดเอา palette นี้มา create เป็นลุคนี้นะคะ พยายามที่จะทำให้มันใช้ได้จริงที่สุดนะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ